สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมช่องคนอีสานบ้านขอนสักนะครับวันนี้ผมสิพามาหาหนูครับผม ดักบ่วงครับผม มื้อแลงก็สิสั่นตอกไปน้ำนะครับ สั่นตอกเรียกหนูนะครับ นี่ครับผมไม้อยู่ข้างหลังนี่ครับผม คืนนี้ก็สิหาสั่นตอกอยู่เลาะนี่แหละครับผม ติดตามรับชมมึงนะครับว่า ค่ำคืนนี้ สิหมานบ่ครับผม แต่ว่าก็เห็นต้นมะพร้าวแปลกๆครับผม เป็นอย่างนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยด้วยครับ นี่ มันเป็นที่ให้โชคให้ลาภด้วยดิ มันหมานเด้อ นะครับ ไปครับผมพาไปดักบ่วงนะครับ หาบ่วงนะครับ หาเมืองหลองร้อยของหนูนะครับ นี่ครับร่องรอยของอีหยังว่าพี่น้องว่ามันไม่กิน อาจจะเป็นหนูนะครับนี่นี่ ฉี่มันนะครับผม อาจจะเป็นฉี่หนูนะครับ ว่ามันออกมาเนาะครับ ผมนี่ดักบ่วงวันนี้ได้พี่น้อง นี่ครับผม กันมันออกมานะครับ นี่มันหากินบางไหนมันก็ออกมาหมาเก้ามันนะครับผม นี่ครับผมวิธีดักบ่วงเนาะครับ ทางดินแน่จังน้อยนะครับ จะขอบมือก็กลัวก็ได้นะครับ นี่ห้อยมันหลงร้อยมันออกมาพี่น้อง จะห่างไว้นี่หลังนึงนะครับ นี่ครับผม นี่ ครับ ห่างไปสองหลังเลยครับพี่น้องนี่ ครับผม นี่มันขี่หนูเหรอพี่น้องไม่หนูเราไม่กินนะครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามรับชมมึงนะครับผมค่ำคืนนี้เขาสิหมานมาครับผม ดักบ่วงเนาะครับผม นี่ครับผมหลังหนึ่งห่างไว้นี้นะครับ นี่ห่างมันลงมาตะพังโอ้ย ตามมันแหลลงมานี่ครับ นี่นะครับ หมายสวยครับผม รอติดตามรับชมมึงนะครับว่า ค่ำคืนนี้เขาจะมีแต้มบ่ครับผม ว่าเขาสิหมานบ่ครับผม ดักบ่วงไปน้ำนะครับ คืนนี้เขาก็สิสั่นตอกไปน้ำนะครับผม ช่องคนอีสานบ้านขอนสักนะครับผม นี่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ เอ้ยยามไปเพิ่งฟังนั่นเลยพี่น้อง มันจะมีหนูปะ ผม หลังหนึ่งห่างไว้นี่นะครับผม ทางโดดลงมาครับผม ลงมานี่นะครับ ทางเก่าๆนะครับผม ห้อยเก่าๆห้อยบ่ไม้ปานไหนครับผม มื้อเช้านี่ก็ฝนตกนะครับมันก็บ่เห็น ห้อยมันย่างปานใดนะครับ ห่างเราๆไว้เลยนะครับ เผื่อมาติดนะครับผม นี่ครับอาจจะเป็นร่องรอยของอหย่างวะพี่น้อง ขี่หยังพี่น้อง มึงซอยกันนะครับผม นี่ครับ ขี่หยังวะพี่น้อง นี่ ผมห้อยเข้าไปทางในเป็นตัวด้วยครับผม นี่ครับผม ขี่หยังวะพี่น้อง มันขี่เห็นดิ นี่ครับผมลองรอยเขามันกัดนะครับ กัดต้นมะฮุ่งครับผมพี่น้อง ต้นมะฮุ่งหน่อย ห้อยไม้อยู่ครับ อาจจะเป็นหนู ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง ไปครับผม มาติดตามรับชมมึงนะครับมาคำคืนนี้จะมี แต่ไม่พี่น้องมึงวะครับผม นี่นะครับห่างไปแถวแถวนี่ครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้อง คำแล้วครับ ห่างเส้นเรียบร้อยครับผม บ่วงสิสามสิบกว่าหลังนี่แหละครับ เลี้ยงกับมึงน้ำกันนะครับว่าจะมีแต้ม ว่าจะมีช็อตเด็ดให้พี่น้องมึงครับผม ดัก บ่วง นะครับ ห่างบ่วงนะครับดักหนู ทำนะครับ ไปครับ รอชมมึงน้ำกันนะครับว่ามันคือนี่มันวะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เวลาเขาไม้ครับผม ไม้หาสันตอกนะครับ หาหนูคือเก่าแล้วครับผม กับยามบ่วงที่เราดักไว้เว้นนะครับผม นี่สามสิบกว่าหลังนี่นะครับ ไปครับผมเขาไม้ สันตอกเรียกหนู หลังมือนะครับพี่น้อง ใจว่าท่านจะมากครับ ไปเลยแม่แม่พี่เก่าอยู่ครับผม ไปครับ ติดตามรับชมเมืองน้ำกันนะครับว่า หนูออกมาเห็นบ่ วันนี้ก็เอาตอก ไม้มาเทศน้ำคูหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมานะครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้นะครับเอามาเทศให้เพิ่น ว่ามันจะเข้าบ่ครับผม เป็นตอกติ้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับเป็นตอกติ้วนะครับ มาเทสให้ เอฟ ซี เพิ่นนะครับผม ลองเมืองว่ามันจะเข้าบ่พี่น้อง ไปครับผม หมายเข้าเป็นหมายปลาปามนะครับ หนู อยู่ที่เรานี่แหละครับผม เรียบร้อยครับผม เตรียมต่อที่เรียบร้อยนะครับ เข้าสุดเลยครับผม มาสองตัวครับ ตัวแรกแล่นออกไป ตัวนี้มาใหม่ครับผม ลอยพี่น้อง ตอกไม้ผ่านแล้วครับผม แต้มต่อไปครับผม เก็บเสียงมันครับผม สอง มาสองตัวนะครับ เดี๋ยวผม มาสองครับผม เก็บไปสองเลยครับ ตอกไม้ครับผม ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ไม้ มันหกครับพี่น้อง หมุนมา หยามันเป็นสันสันนะครับ ค่อนข้างที่หาตัวยากนะครับผม สองแต้มเลยครับ ผ่านแล้วครับพี่น้อง ตอกไม้นะครับ เห็ดแล้วมันนี้นะครับนี่ จัดไปพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง แหกง่ายครับผม ไปผม เก็บเสียงครับ เรียบร้อยแต้มครับผม ขวกขวกมาทั้งหมดแล้วครับ ไปครับผม แต้มที่สี่มาแล้วครับผม ส่วนแต้มไม่นะครับ จางนี้เลยพี่น้อง จอดเลยครับ จอดเลยครับผม มาแล้วครับ ต่อเทสมานี่นะครับเทสเป็นที่เรียบร้อย อันนี้แล้วครับผม แต้มที่หามาแล้วครับ เรียนกลับมาหอดเราเรียนกลับขึ้นนะครับ เดียวน้ำกรดเลยครับผมถืออยู่ เกือบปถือครับผมถือ ถากถากน้อยนึงครับอายุมันติดนะครับผม โอ้หนูหลายอยู่ครับพี่น้อง หญ้ามันหกนะครับมันเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ หญ้ามันหกครับผม โบโฟจากหญ้าเนาะครับ ค่อนข้างที่จะยิ่งหยางอยู่ครับผม หญ้ามันหกครับ ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ต่อ เฮ็ดมือนี้ครับผม เปียกมันยอดเลยครับผม นี่นะครับปัญหา ตอกเนาะครับถือหมอกมันก็จะเปียกนะครับ ขันไม้บ่แก่นะครับนี่ครับ ขันไม้บ่แก่มันก็จะบ่ดังนี่พี่น้องมันเป๊ะๆๆนี่ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เสียงยัง คงเดิมนะ ไปครับผมรุ่นแต่ไหม โอ้ หญ้าหกครับครับ กินน้ำจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห จักหน่อยครับผม เดี๋ยวมันได้ตื่มกันเนาะครับ หมูหลายอยู่ครับมันหญ้าหกหมด เดี๋ยวห้องดูดีๆดูลองทางครับ เห็นบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ เนี่ยมีไก่นี่พี่น้อง ไป เขียวมึงอีกหน่อยครับผมออกมาบ่ หมองเก้าเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง ดีๆนะครับ อยากนี้เลยครับผม จัดอีกแต้มครับผมหมองเก้าแล้วครับ จัดมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผม เตือมาอีกตัวหนึ่งครับผม หมองนี้สองแต้มนะครับผม โอ้โหหลายอยู่พี่น้อง หยามหกเดียวหาตัวก็เห็นนะครับ เขาไม่ใกล้ดูดหนาดูดหลังเนี่ย นี่ครับผม ไปครับผมแต่ไม่ครับผม ถือว่าผ่านแล้วครับสองไม้คู่นี่ ยอดเลยครับ เป็นสูตรอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะครับผม ขอสูตรเป็นมาเนาะครับ เพิ่นก็อนุญาตเนาะครับผมอาจารย์ เพิ่นใจดีนะครับ อาจารย์วุฒิเนาะครับผม ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ อาจารย์ อาจารย์วุฒิหนูสะดุ้งนะครับ ผมอีสานบ้านสักแก้วนะครับ เอาสูตรเพิ่นมาเฮ็ดลองเมืองเนาะครับก็ถือว่า โอ้เข้าสุดครับผม แน่นอนนี่ดีครับผมสูตรของเขาเจ้าเพิ่นเนาะครับ แต่ก็ ขอบคุณหลายๆอาจารย์เลยที่ให้สูตรมานะครับเป็นบ่แพงสูตรเพิ่นนะครับ เข้าสูตรครับผม จัดไปแล้วสี่ห้าหกแต้มนะครับ ไปรุ่นแต้มไหมครับผม ห้ามพออีกนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ไปครับผม ตื่นเราอยู่หมองเก้า แต้มหนึ่งนะครับ มาจ่อๆเลยครับมาบางอย่างไว้เลยพี่น้องเลยขวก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 มาจากผมพี่น้องขวกขวกขวกโดดมาบางอย่างเร็วเลยครับผมมันอยู่ตรงนี้ครับผม บอดพอหน้าที่สำนะครับ จัดอีกครับผม หางนี่ครู เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่นะครับวิธีการ ขันหนูมันบ่เข้านะครับเราต้องยับหม่องนะครับ ยับมาใกล้ๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับถามว่า หนูมันมาสี่หาโตนะครับ เฮ็ดจังไดจังสิได้ยิงอีกเนาะครับ เราต้องยับหม่องนะครับ ยับ ขยับจุด มาบ่ไกลปานใดนะครับ ประมาณสามสี่เก้านะครับ นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการยิงหนูนะครับ สั่นตอก เก็บเสียงครับพี่น้อง เรียบร้อยแต้มครับผม ขวกขวกไม่ได้ปุ่นแล้วครับพี่น้อง ขวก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 มัน จุดตรงนี้ครับผม คือยังจิกลับขึ้นนะครับ มันตื่นแฟดนะครับเลย สัตว์เลยพี่น้อง โอ้ไงเติบพี่น้องไงเติบอยู่ เอาจะมาเลยไปผม แต่ไม่ครับ เก็บไปอีกแต้มครับผม ตัวนี้แลนมาหอดหนีครับผม ว่าทีนี้แลนกลับขึ้นไปบักง่ายนี่ครับพี่น้องแลนกลับขึ้นไปนี่แหละ บักนี่ แต่บักนี่มาทางพี่พี่น้องกวกกวกกวกมาแต่ หมุนกวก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 ลองเปิดแฟลชมึงนะครับโอ้มาหอดอยู่ครับผม มาหยุดชะงักอยู่ เดียวเลยนะครับ มาแล้วครับผมแต้มหนึง โอ้ตอกมันครับผม นะครับผม สุดยอดเลยครับ สูตรเนี่ย แบตสิเบิดแล้วครับพี่น้อง ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวฉันอีกน้อยเลย กลับไปที่พักแล้วครับแบตสิเบิดครับผม สรุปยอดครับผม ผลงานเทต่อขึ้นนี้นะครับ นี่ครับผม ผลงานเทตอกนะครับสองสี่หกแปดสิบ สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดหางนะครับผลงานเทตอก ถือว่าผ่านอยู่นะครับเนาะ นี่ครับผมตอกไม้นะครับผม เอฟ ซี เป็นสร้างมานะครับ จัดให้ไปแล้วนะครับผมสิบเอ็ดหางนะครับ สวยๆเลยครับผม บางช็อตบางตอนก็ อาจจะปิดแฟลชนะครับเพราะว่ามันตื่นนะครับ บางช็อตก็จะเห็นอยู่นะครับเข้าสุดนะครับ บางตัวมันก็ตื่นนะครับเพราะว่าหญ้าอันหกนะครับเพราะว่า หญ้าหกก็หาโตยากนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยิ่งยากอยู่ครับผมหญ้าหมายมันบ่แปลนนะครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม คลิปนี้ก็สิลำลาไปส่ำนี้แหละครับผม ผลงานเทศต่อนะครับบ่วงบ่ได้พยายามเลยครับพี่น้องขึ้นไปทางเครื่องพูด บ่ได้ขึ้นไปเมืองเลย สั่นตอกอยู่ดอนเดียว ลงมาเลยนะครับอื่นเสาร์ยังไปเมืองบ่วงนะครับเดี๋ยว หามีช็อตเด็ดอีกนะครับผม เดี๋ยวดักบ่วงไว้นะครับ นี่ครับผลงานตอกนะครับ คลิปนี้สิลำลาไปส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ